ขณะที่ในส่วนของคุณยิ่งลักษณ์เมื่อวานนี้นะครับ โพสต์ข้อความทาง เฟซบุ๊ก ระบุตอนหนึ่งว่า
ดิฉันเพียงหวังว่าในการพิจารณาคดีในชั้นศาลฎีกาดิฉันจะมีสิทธิ์ที่จะเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมอย่างแท้จริงและมีโอกาสเสนอข้อเท็จจริงข้อโต้แย้งและพยานหลักฐานของดิฉันในการต่อสู้คดีอย่างเพียงพอที่สำคัญดิฉันขอให้มีการพิจารณาอย่างถูกต้องโปร่งใสและเป็นธรรมปราศจากอคติใดๆเพราะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาดิฉันเห็นว่าดิฉันยังไม่ได้รับสิทธิ์ในกระบวนการยุติธรรมในชั้นที่ถูกกล่าวหาและมีวัตถุประสงค์ทางการเมืองที่จะทำลายดิฉันเข้ามาแทรกซ้อนโดยตลอดสุดท้ายนี้ดิฉันขอเรียกร้องให้ทุกฝ่ายได้โปรดยุติการวิพากษ์วิจารณ์ใดๆหยุดกดดันหรือชี้นำเพื่อประโยชน์ทางการเมืองจนกว่ากระบวนการพิจารณาคดีของศาลฎีกาจะเสร็จสิ้นเพื่อให้ความเป็นธรรมกลับคืนสู่สังคมไทยต่อไป
นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเมื่อวานนี้ตอบคำถามนักข่าวกรณีเรื่องคุณยิ่งลักษณ์จะไม่สามารถขออนุญาตเดินทางไปต่างประเทศแล้วได้ใช่ได้แล้วใช่หรือไม่โดยนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ตอบสั้นๆนะครับว่าต้องไปถามศาลเป็นเรื่องกระบวนการยุติธรรม เดี๋ยวรอให้เขารายงานขึ้นมาก่อน ขณะที่รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีพลตรีสรรเสริญแก้วกำเนิด
บอกว่าถ้าคุณยิ่งลักษณ์มั่นใจว่าการดำเนินนโยบายจำนำข้าวที่ผ่านมาทำไปด้วยความรอบคอบมิได้มีเจตนามิชอบรวมทั้งไม่ได้สร้างความเสียหายต่อประเทศก็ควรจะนำข้อมูลหลักฐานและมาแสดงตนเพื่อยืนยันความบริสุทธิ์เพราะฉะนั้นในมุมของพลตรีสรรเสริญบอกว่าถ้าคุณยิ่งลักษณ์มั่นใจก็ควรจะมาแถลงเปิดคดีด้วยตัวเองนะคะเชื่อว่าตัวคุณยิ่งลักษณ์น่าจะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมไม่เลือกที่จะหลบหนีในชั้นศาลเหมือนกับนักการเมืองหลายคนในอดีต